ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງສາວວຽງຄືເກົ່າເນາະ. ຍາມແລງໆເນາະພີ່ນ້ອງ ສາວວຽງຊິພາໄປເບິ່ງບ່າວອ້ວນເພິ່ນເກັບຜັກບົ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິເກັບຜັກບົ້ງໄປຜັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຜັກບົ້ງໃນໜອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ມື້ວານນີ້ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນເຫັນມັນງາມ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນເລີຍຢາກຜັດຜັກບົ້ງເນາະ ເพิ่นກໍເລີຍລົງໄປເກັບເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນໄປເກັບຢູ່ທາງພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍໜໍ່ໄມ້ບ່າວອ້ວນເພິ່ນປູກເນາະ ມັນອັນອອກແລ້ວເນາະ ອອກໜໍ່ແລ້ວ ຫັກແລ້ວໂຕນະ ອອກໜໍ່ສາມໜໍ່. ເພິ່ນປູກແຕ່ປີແລ້ວພຸ້ນເນາະ ອັນນີ້ເພິ່ນປູກຢູ່ສອງສາມອັນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນຍັງເຫຼືອເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຕາຍ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ອອກຊ້ຳ ອອກແຕ່ປີແລ້ວນີ້ກະ ສາວວຽງເອົາອັນຫຍ້າປົກ ແລ້ວກະເອົາຂີ້ນົກໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍຍັງບໍ່ອອກຄືກັນເນາະ ກໍໜໍ່ໄມ້. ສາວວຽງຊິພາໄປເບິ່ງເພິ່ນເກັບຜັກບົ້ງເນາະ. ເພິ່ນວ່າຄິດຢາກໃຫ້ສາວວຽງອັນຫຸງເຂົ້າຈ້າວ ເພິ່ນວ່າ ແລ້ວກະຊິຜັດຜັກບົ້ງ ເพิ่นວ່າ ມື້ແລງເນາະ ເพิ่นວ່າ. ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເກັບຢູ່ພຸ້ນ ສົງໄສຄິດຢາກແຮງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ. ສະບາຍດີກ້ອງແດ່.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ເກັບຜັກບົ້ງ ລົງທຶນຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜັກບົ້ງອັນ ຜັກບົ້ງຫຍັງກໍອັນທີ່ເຂົາປູກນະ ຜັກບົ້ງຈີນບໍ? ຜັກບົ້ງຈີນກໍມີ ຫາກບໍ່ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຢາກຜັກບົ້ງອັນນີ້ເພິ່ນວ່າ.
ຜັກບົ້ງນີ້ມັນແຊບ ມັນກອບພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ພູກໍມີເດ້ ຢູ່ບ່ອນອັນບ່າວອ້ວນເພິ່ນວ່າງາມມື້ວານຢູ່ພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ພູກໍມີ ແຕ່ເພິ່ນມາເກັບຢູ່ນີ້. <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย กินกับแกงหน่อไม้เด้เนาะ สิแซ่บ ลงไปลุยน้ำ เออ พี่น้องเอ้ย อันนั้นแหละพี่น้อง อันบ่อนปลาค่อมันปีนเนาะพี่น้อง มันปีนมันจะขึ้นคลองพุ้นเนาะพี่น้อง หั้นนะ บ่พอแล้วบ่ เก็บไปไว้กินกับแกงหน่อไม้นำก็ได้ เดี๋ยวสิไปหาหน่อไม้มาแกง เออ มันก็เฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ย สะเวียงมาเกือไก่ มันก็แล้วเนาะ นกก็หลายหลายมากินอาหารเป็ดนี่ โอ้ พี่น้อง ยามกลางคืนนะ สะเวียงสิขังไว้เนาะไก่เนาะ ยามกลางเว็นนะ สะเวียงสิปล่อย ขังไว้แล้วแหละเนาะ พี่น้อง อันนั้นก็กอหน่อไม้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามันทันได้ออกหน่อเนาะ เพราะว่ามันออกหล้าบ่ หรือว่าจั่งใดบุ ฮะ ใส่คุเมือบ่ เก็บผักบุ้งกินไปพี่น้องเอ้ย มีหยังก็กินไปเนาะ พอบ่ได้ซื้อกับข้าว วานนี้ก็ตึกปลาเนาะ ย่างวานนี้ ไปตลาดดูแล้วกะเบิดแต่เงินเนาะ หาเก็บผักเก็บอีหยังกินไปนำพี่น้องเอ้ย โอ้ หญ้ากะป่งเขียวงามพี่น้องเอ้ย พู้น เป็นตาอยากมีงัวเลี้ยงเนาะพี่น้อง ฮะ บัดบ้านสาวเวียงน่ะ หญ้าสิให้งัวกินก็ยังอึดเลยพี่น้องเอ้ย งัวก็ไปเลี้ยงเบิดมื้อก็ยังบ่อิ่ม หญ้ามันอึดเนาะ มันอยู่เนี่ย หญ้าน่ะป่งไวแท้ๆ ได้หลายเลย <laughs> ใส่แล้ว นี่พี่น้องเอ้ย พอแล้ว เมือบ่
เฮ้ย แล้วก็สีก สีก สีก
ฮะ
สีก จะไปสอด สีก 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 สองสามตอน สองสาม
อันนี้ไก่ ไก่อันนั้นเนาะพี่น้อง ไก่บ้านเฮา อ้ายอันนั้นลาวซื้อมาเลี้ยงเนาะ ซื้อมาสองโต ลาวซื้อมาไว้เลี้ยง พี่น้อง บรรยากาศยามแลงเนาะ คืออยู่บ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย มันอยู่บ้านนอกเนาะ เดิ่นกะกว้างเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย หนองกะน้ำเต็มเลย คลิปนี้กะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเวียงแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้สาวเวียงแหน่เนาะ สาวเวียงกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย